ตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้วครับ สุ่มได้เป็นด่านน้ำแข็งนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เริ่มเกมแล้วนะครับ ให้เราเข้าไประหว่างภูเขาน้ำแข็งสองลูกด้านหน้านะครับ จรวดที่ผมใช้กับเรือดำน้ำนี้นะครับ เป็นรุ่น ซี เจ สองศูนย์ นะครับผม ถ้าใครใช้นะครับ พยายามอัพการเติมกระสุนให้ไวขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มการยิงได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ การกดได้ไวขึ้นอีกด้วยนะครับ เราลองมองดูนะครับว่าเรือศัตรูอยู่ไหนนะครับ พยายามดูศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ปล่อยจรวดแล้วก็ตอร์ปิโดไปได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มค่าความเสียหายเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็แล้วก็ลดระยะทางในการยิงจรวดหรือตอร์ปิโดนะครับ เพื่อเพิ่มอัตราการยิงที่โดนมากกว่านะครับ ถ้ายิงไกลไปนะครับ บางครั้งอาจจะโดน เครื่องป้องกันทางอากาศได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ควรยิงศัตรูที่อยู่ใกล้ก่อนนะครับ พยายามเก็บไปทีละลำนะครับ ให้แตกไปทีละลำนะครับ พยายามอย่าวู่วามนะครับ ให้แตกไปทีละลำนะครับ ตอนนี้ค่าความเสียหายนะครับ แปดหมื่นกว่าแล้วนะครับ ผมจะยิงลำนี้ให้แตกก่อนนะครับ แล้วก็ไปยิงลำอื่นต่อนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ เราจะเสียโอกาสได้ทองไปนะครับ พยายามเก็บไปทีละลำนะครับ ตอนนี้ก็แสนกว่าแล้วนะครับ ค่าความเสียหายนะครับ พยายามเก็บไปทีละลำนะครับ ลำนี้ก็เกือบแตกแล้วนะครับ แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แสนหนึ่งนะครับ แล้วก็เก็บลำต่อไปได้เลยนะครับ ยังไงครับ จะโดนไหมครับ จะโดนไหม ยังไงครับ อันนี้เรือลำนี้ก็อยู่ไกลอยู่นะครับ พยายามเข้าไปใกล้อีกนิดนะครับ โดนแล้วนะครับ แสนสี่แล้วนะครับ พยายามเข้าไปใกล้ได้ยิ่งดีนะครับ เพื่อลดระยะทางในการยิงตอร์ปิโดนะครับ เพื่อให้การยิงได้แม่นยำขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ไกลเกินไปนะครับ อาจจะโดนภูเขาน้ำแข็งหรือ อาจจะโดนการหลบหลีกได้นะครับ พยายามยิงใกล้ๆนะครับ ลำที่สองนะครับ ยังไม่แตกนะครับ แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บไปสองลำแล้วนะครับ ยังเหลืออีกสามลำนะครับ พยายามเก็บศัตรูที่อยู่ใกล้ๆก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อยู่ห่างประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ พยายามเก็บลำนี้ก่อนนะครับ โดนแล้วนะครับ สองแสนกว่าแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ พยายามอย่าอยู่กับที่นะครับ เพราะอาจจะโดน เครื่องบินหรือตอร์ปิโดยิงมาได้นะครับ พยายามเคลื่อนที่ตลอดนะครับ แล้วก็หาระยะทางยิงนะครับ พยายามอย่าอยู่กับที่นะครับ เพราะบางครั้งนะครับ อาจจะโดนปืนยิงลูกระเบิดก็โดนได้นะครับ ถ้าเราอยู่กับที่นะครับ บางคนนะครับ อ่า อยู่บนผิวน้ำนะครับ แล้วก็หาเรา หากเราอยู่กับที่นะครับ เพื่อนจะยิงลูกระเบิดนะครับ อาจจะโดนเราได้นะครับ ตอนนี้ครับด้านบนนะครับเป็นเรือเครื่องบินนะครับยังไงครับสองแสนเก้าแล้วนะครับ เกือบสามแสนแล้วนะครับ ยังไงครับจะโดนไหมครับจะโดนไหมยังไงครับเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเจอศัตรูลำเดียวนะครับพยายามขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ กดสอยจรวดไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าหลายลำเกินไปนะครับให้เราอยู่ใต้น้ำดีกว่านะครับเพื่อการปลอดภัยนะครับ ถ้าอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับพยายามขึ้นมาบนบกนะครับแล้วก็ กดใช้จรวด ซี เจ สองศูนย์ นะครับเพื่อ เพิ่มค่าความเสียหายเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราเรือถูกทำลายเยอะขึ้นนะครับ เพราะ ซี เจ สองศูนย์ นะครับผมอัพความเติมกระสุนไว้นะครับแล้วก็สามารถโหลดกระสุนไว้ได้ขึ้นนะครับแล้วก็ยิงได้สองลูกนะครับ แล้วก็หลบหลีกได้ ยากกว่า จรวดรุ่นอื่นนะครับ สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ก็ควรระวังนะครับการใช้ตอร์ปิโดนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ไกลเกินไปนะครับอาจจะโดนหลบหลีกหรือ โดนการป้องกันได้นะครับพยายามอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ปล่อยตอร์ปิโด แล้วก็ยิง ซี เจ สองศูนย์ นะครับถ้าอยู่หนึ่งหนึ่งนะครับ ยังไงครับจะแตกไม่แตกครับ สามแสนสอง นะครับ ตอนนี้เราก็เก็บไปสี่ลำแล้วนะครับสี่ทองแล้วนะครับ ถ้ามีพรีเมียมอีกนะครับจะบวกทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกเงินอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้พรีเมียมนะครับ ยังไงครับแตกไม่แตกครับยังไงครับแตกไม่แตกครับเรียบร้อยนะครับแตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเรือไปห้าลำนะครับค่าความเสียหายนะครับด่านนี้ยังน้อยอยู่นะครับ ใช้เป็น damage สามแสนเก้านะครับแล้วก็ได้เงินแสนสี่นะครับ ทองอีกห้าแท่งนะครับผม หากใครชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีเรืออะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เวลอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาได้นะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณมากครับ